สวัสดี FC ท่านผู้ชม kaison Channel ทุกท่านนะครับ เช้านี้ kaison Channel พา FC ทุกท่านมา เก็บเห็ดฟาง ไปแกงใส่หน่อไม้กันครับ นี่ครับ โอ้ไม่ได้ดูวันเดียวครับ แก่แล้วครับสองดอกนู้นครับ ในช่วงที่เขากำลัง นี่ครับ แตกตุ่มตาดอกนี้ครับ เราต้องมา ดูทุกวันนะครับ FC เพราะว่าเขาโตไวมากครับ เพราะว่าอาหารเยอะครับ ซึ่งเป็นเห็ดฟางชีวภาพนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ครับ ใช้ ปุ๋ยคอก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักผลไม้แล้วก็ยูเรียน้ำนะครับ หมัก โตไวมากครับ FC ครับ ช่วงนี้เราต้อง ขยันเก็บหน่อยนะครับ ดูครับตาดอกเขาเต็มหมดเลยครับ ดูครับ ตุ่มตาดอกเต็มหมดเลยครับ หลังจากที่ตัดใยเสร็จครับ นี่ครับ เป็นตุ่มๆนี่เป็น ดอกหมดเลยครับนี่ นี่ครับ อันนี้ถ้าไม่เก็บนี้พรุ่งนี้ก็จะแก่แล้วนะครับ เย็นนี้แก่แล้วครับ ต้องเก็บครับทำเมนูเด็ดครับวันนี้ ดูครับดอกโอ้โห เหมือนไข่ครับใหญ่มากครับ สมบูรณ์มากครับ FC ครับดู ดอกนี้ครับ เก็บได้เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ ขึ้นอยู่กับ อากาศครับถ้าฝนตก มากอากาศก็จะ เย็น จัด ก็จะออกช้าหน่อยครับ แต่ถ้าแดดก็จะมีความ ร้อนอบอ้าวครับ เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของเห็ด วิธีการเก็บนะครับ เราก็ ใช้มีดปาดนะครับ เพราะว่า ไม่แนะนำให้ดึงครับ เพราะดึงเขาจะมี ตุ่มตาดอกรอบๆนี่ครับ จะออกมาด้วยครับ ให้เราปาดเลย FC ครับนี่ครับ ใช้มีด เจาะปาดอย่างนี้ครับ ว่ายังไงเราก็ต้องตัด ตรงโคนอยู่แล้วครับ เราใช้มีดปาดอย่างนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ นี่ออกมาครับโอ้โห เหมือนไข่เลยครับ นี่ครับเก็บดอก จุมๆกำลังจะแตกนี่ครับ กำลังอร่อยนะครับ FC ครับ นี่ครับมาดูดอกนี้ก็เก็บได้ครับ นี่ครับใช้มีดครับ ปาดปาดนี่ครับ เราก็ไปล้างอีกนิดหน่อยครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาโคลนมาด้วยครับ ดินมาด้วยครับ นี่ก็ปาดเลย 5-6 ดอกครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราไป ตัดหน่อไม้มา แกงใส่เห็ดฟางกันครับ อยากได้เห็ดฟางแล้วนะครับ พา FC ทุกท่านมาหาหน่อไม้กันครับ นี่เป็นหน่อไม้ตรงไต้หวันนะครับ ออกหน่อดีหน่อ ใหญ่ครับ หวานกรอบนอกนุ่มในครับ นี่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ลด โดยเอาใบไผ่นะครับ โกยใส่ เง่าอย่างนี้ครับ แล้วก็ ลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ แตกหน่อดีมากครับนู่นแตก <coughs> หน่อซ้อนกันนอน นะครับ ออกทีละสองทีละสองเลยครับ แย่งกันออกครับดูครับ หน่อใหญ่อวบครับ ทำเมนูแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดฟางกันครับวันนี้โอ้โหดูครับออกหน่อ นี่กำลังผุดขึ้นมาจาก ดินเลยครับ นู่นครับออกทีละสองหน่อสามหน่อครับ ไม่ได้ตัด 2-3 วันครับโตไวมากครับ ต้องตัดแล้วครับ FC ครับ โอ้โหหน่อนี้ใหญ่มากครับ ใหญ่กินไม่หมดครับหน่อนี้ เอาหน่อประมาณนี้เดี๋ยวครับ นี่ครับตัดเวลาตัดเราไม่ต้องตัดติดดินมากเกินไปนะ เพราะว่าติดดินมากเกินไป เขาก็ตาหน่อเขาก็จะไม่มีแตกต่อไปนะครับดูนี่ครับถ้าเราตัดประมาณนี้ครับ เหลือไว้ให้หนึ่งข้อข้างล่างครับ แล้วเขาก็จะแตกตาไปเรื่อยๆครับไผ่ไต้หวันนะครับดูครับ นี่ครับแตกขึ้นแตกขึ้นแล้ว เราก็ตัดประมาณนี้ครับ เสียบมีดปลายแหลมเสียบเนี่ยครับหมุนครับง่ายมากครับเสียบเข้าไป หมุนครับ ดูครับตัดง่ายครับเพราะกรอบมากครับดูครับขาวจั่วครับ เดี๋ยว ไปปอกทำเมนูกันครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟางครับ FC ครับเมนูเช้านี้ครับ ไว้ต้อนรับเพื่อน เพื่อนจะมาหาครับอยากกินของป่าครับ จัดให้ครับลงครับป่าไผ่ครับ ฝาก FC ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง kaison Chanel ครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จ มีแต่ความสุขในการทำเกษตรนะครับ สวัสดีครับ ครับนี่เราได้ วัตถุดิบหลักในการทำเมนู เช้านี้ครบแล้วนะครับ แกงหน่อไม้ครับ หน่อไม้ได้มาแล้วครับใส่เห็ดฟางครับ ส่วนผัก ที่จะใส่ก็จะมีนี่ครับต้นหอมครับ ปลูกไว้เรียบร้อยครับใส่ กล่องโฟมครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ครับโอ้โห ต้นใหญ่ครับ อวบครับ ผักที่จะ ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ครับ แมงลักครับปลูกใส่กระถางไว้ครับ แมงลัก ซึ่งเป็นผักที่ คู่ครัวเลยครับ สำหรับใช้แกงครับ แกงหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ ใส่ยะนางเนี่ยแกงปลาเนี่ยต้องใส่ครับ และตัวที่จะชูโรงครับในการแกง หน่อไม้ครับนี่ครับชะอมแล้วก็ ปลูกไว้ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตัดครับดูครับยาวขึ้นไปนู่นเลยครับชะอมครับ ผักเราก็มีพร้อมนะครับนี่ครับชะอม บางแตกยอดเต็มเลยนะครับ นี่เป็นผักที่ ไกสอน ปลูกใส่กล่องโฟมไว้ครับเป็นผักสวนครัวครับ ผักกินกับก็จะมีนี่ครับ กำลังมาแรงครับวอเตอร์เกตครับ แปะตำปึงครับโอ้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปครับแตกยอดดีมากครับ ผักแพรวนี่ก็สุดยอดครับ ผักแพรวนี่ ถ้าจะให้ดีต้องซุปนะครับซุปหน่อไม้ครับเดี๋ยวจัดตอนเย็นครับ สะระแหน่ยวนก็มีนะครับหรือว่าต้นไม้มิ้นท์ครับนี่ครับ นี่จะกินจะ ฉุนแรงกว่าสะระแหน่ บ้านเราเนี่ยครับสะระแหน่บ้านเราก็มีครับ อันนี้ สะระแหน่ญี่ปุ่นครับ อูเบะครับนี่ครับ อูเบะ ใส่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เข้ากันดีมากครับดูครับ อูเบะนี่ครับ หอมเหมือนกับสะระแหน่เหมือนกับมิ้นท์ครับแต่ว่ากลิ่นก็จะเบาลงหน่อยครับ ใช้เป็น ผักแต่งจานหรือว่าใช้กินกับพวก นี่ครับ ซูชิ แซลมอนนี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับตัวนี้ครับเข้ากันมากครับ ไกสอนมาปลูกครั้งแรกนะครับขึ้นครับนี่ครับพระอาจารย์ให้มาครับ บอกว่าปลูกยากครับแต่ไกสอนปลูกขึ้นแล้วนะครับ อูเบะครับ หอมมากครับ นี่ครับเป็นผักที่ปลูกในกล่องโฟมนะครับ สำหรับ ผู้ที่ มีพื้นที่น้อย อยากจะปลูกผัก อินทรีย์ครับ ปลูกโดย ชีวภาพครับ ปลูกในกล่องโฟมนี้ก็ได้ครับ นี่ผักปังครับกำลังงามเลยผักปังงามมากครับ อันนี้บอนหวานก็กำลังขึ้นครับ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับไกสอนครับ กินบ่อยครับกินประจำครับผักชายาครับ กินได้หลายเมนูครับ ผัด คะน้าไฟแดงเม็กซิกันผัก ไฟแดงผักชายาหรือว่าคะน้าเม็กซิกันก็ได้ครับ ทอดใส่ไข่ครับ ลวกจิ้มน้ำพริกนี่สุดยอดครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณนายตื่นสายนะครับ งามมากครับดูครับแตกดอกนี่ดอกใหญ่มากครับ พอใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ครับ ฉีดพ่นในช่วงเช้าๆครับปากใบกำลังเปิดครับ ขยันหน่อยก็ฉีดช่วง เย็นก็ได้ครับครั้งนึง ฉีดครั้งเดียวก็ยังนี่ครับดูครับต้นนี่อวบ ดอกนี่เต็มไปหมดเลยครับ เมนูเช้านี้นะครับแกงหน่อไม้ใส่ เห็ดฟางครับเป็นเห็ดฟางกองเตี้ยที่ปลูกเองนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ครับ จากที่เราไปหาส่วนผสมในป่ามาแล้วนะครับหน่อไม้เห็ดฟางฟักทองครับ เราจะมาแกงกันครับ FC ครับมาชมการแกงครับ หน่อไม้ต้มได้หนึ่งน้ำแล้วนะครับ เราขึ้นหม้อเลยครับ หน่อไม้ตั้งหม้อครับ นี่เป็นน้ำยานางครับ ข้นๆครับ ลงไปเลยนะครับ นี่แกงในป่านะครับดูครับแกงในป่าไผ่เลยนะครับ ตอนนี้ก็รอน้ำเดือดครับโอ้โหข้นมากเลยครับน้ำยานาง แมงลักเราก็จะเก็บเอาที่ต้นนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องแกงนะครับ พริกกระเทียมหอมแดงครับ ตะไคร้ครับ ใส่เลย รอน้ำเดือดนะครับ ช่วงที่รอน้ำเดือดเราก็จะไปเก็บ แมงลักกันนะครับ นี่ครับแมงลักปลูกเองครับ ยอดใหญ่ๆนี่ครับ ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับแมงลักนะครับเมนูแกงครับ แกงในป่าเลยนะครับวันนี้ รอน้ำเดือดครับเก็บแมงลักครับ เก็บแมงลักเสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้นะครับลูกโดดครับ FC ครับ นี่ครับเป็นพริกบ้านเราครับ อันนี้เขาเรียกว่าพริกบ้านครับพริกไว้กิน เนี่ยมันจะหอมครับพริกแบบนี้ครับ ใส่แกงเป็นลูกโดดนี่ครับสุดยอดครับ นี่ครับ หักเป็นลูกนี่กินกับ ส้มผักส้มงัวนะครับสุดยอดแล้ว พริกพันธุ์นี้ครับ นี่ครับ เราไปใส่เป็นลูกโดดกันครับ มาครับน้ำเดือดแล้วแกงกันเลยครับ FC ครับ ตามด้วย ฟักทองเห็ดฟางลงก่อนครับ FC ครับ อันนี้เราจะ แกงป่าครับ นี่ดูครับ ฟักทองเห็ดฟางที่เราไปเก็บมานะครับ ใส่เลย นี่นะครับ FC น้ำยานางข้นๆครับ ไปอีกสัก3 นาทีเรามาปรุงกันครับ <coughs> แกงเสร็จแล้วร้อนๆนะครับ FC ครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟางน้ำยานางข้นๆครับ สูตรเด็ดครับ สูตร LA ครับ ตักครับ ถวายพระก่อนครับถุงแรก โอ้โหลูกโดด ลอยดงๆนะครับลูกโดดครับ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดฟางน้ำยานางข้นๆในป่าไผ่ครับ นี่ครับยกถังแก๊สมาในป่าไผ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันนะครับ FC ครับกินด้วยกันครับผม